เคยสังเกตไหมครับว่าทำไม บอลวาล์วแบบ ที่ทาท่อเนี่ยไอ้ที่ ต้องทากาวเนี่ย แบบสวมเนี่ย มัน บางตัวมันก็เปิดยากบางตัวมันก็เปิดง่าย ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยเวลา ท่อพวกนี้เวลาเราสวมไปแล้วเนี่ยเราจะทากาวเนี่ย คือด้านนี้มันเป็นด้าน ด้านแนวตั้งนะครับ เวลาเราทากาวเนี่ยกาวมันจะไหล ถ้าทาเยอะนะ เนี่ยมันจะไหลอย่างเงี้ย เวลาเรากลับด้านมัน คือถ้าเป็นด้านเนี้ยอย่างเงี้ย มันก็จะไหลลงไปปิด ไป ไปโดนไอตัวบอลวาล์ว พอตัวบอลวาล์วเนี่ย มันโดนกาวเนี่ยมันก็เลยทำให้ มันเปิดยากมันฝืด จริงๆแล้วมันไม่ฝืด อันนี้ถ้าเราติดตั้งในท่อลักษณะนี้แนวตั้งเนี่ย ควรจะต้องทาตัวที่เราจะต่อขึ้นข้างบนก่อน เอาให้มันแห้งแล้วพอเรา เอามาสวม อีกตัวหนึ่งที่เป็นด้านติดกับพื้นนะ เราก็กลับมันอย่างเงี้ย พอเวลาเราทากาวเนี่ย กาวมันจะไหลลงมาข้างล่าง มันจะได้ไม่โดนบอลวาล์วมันจะไม่เสีย เนี่ย นี่เราก็ทาไว้ก่อน แล้วก็รอจนมันแห้งเราค่อยกลับ กลับด้าน แบบนี้มันถึงจะใช้ได้ดี แต่ถ้าอย่างบางคนที่เขา ทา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 ติดไปเนี่ยปุ๊บจบครับ เปิดไม่ออก เปิดได้ปิดยากอย่างเงี้ย เปิดปิดยากฝืดไปหมดจริงๆแล้ว มันก็คืออยู่ที่การติดตั้งตอนแรก สำหรับใครที่จะเดินท่อประปาหรือว่าจะทำระบบน้ำเองนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบมาแบ่งปันกันนะ เอาไว้ลองดู เพราะว่าผมสังเกตดูว่าว่าบอลวาล์วมัน ทำไมมันเปิดยาก บอลวาล์วแบบสวมพวกนี้ที่ทากาวเนี่ย อันนี้ก็ลองดูนะครับ แบ่งปันกันใครมีอะไรแนะนำก็ได้นะครับขอบคุณครับ